ก็อันดับแรกก็ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมสวัสดีชาวเกษตรกรทุกท่านนะครับผม มา แล้วก็อยู่กับผมนะครับ แก๊งรถไถค่ายสีส้มนะครับผมผมอ่าเรียกชื่อผมว่า X ก็ได้นะครับผม มานะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมก็จะพามาบอกวิธีการตั้งใบองศานะครับผมใบล้อเหล็กเนี่ย ก็มีพี่ท่านหนึ่งนะครับผมเอา วงเปล่าไปนะครับ เอาวงเปล่าไปจากที่ผมนี่แหละ อ่า เอาจากวงเปล่าไปนะครับผมแล้วตอนนี้นะครับผม เขาอ่าโทรมาหาผมเมื่อวานนี้เขาบอกว่า เขาอยากอ่าอยากดูวิธีการอ่าวัดตั้งใบนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นตั้งสิบสองตั้งสิบสามตั้งสิบสี่ตั้งสิบห้านะครับผม แล้วเขาก็ถามว่าผมอ่าวัดยังไงนะครับผม มาเดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมก็จะพามาบอกนะครับผมจะพามาบอกวิธีนะครับผมเพื่ออาจจะเป็นแนวทางอ่าเพื่อทุกคนอาจจะจะประหยัดต้นทุนเนาะ จะสั่งแต่วงเปล่าไปนะครับผมแล้วก็จะเอาไปตั้งใบเองนะครับผม <coughs> มาเดี๋ยวผมก็จะพามาบอกวิธีนะครับ ก็จะบอกววิธีพี่คนนั้นด้วยแหละที่เขามาเอามาเอาที่นี่ไปนะครับผมแล้วก็เขาโทรมาสอบถามเมื่อวานนะครับ ผมก็เลยว่าอธิบายไปอาจจะไม่ค่อยเข้าใจนะครับผมพี่เขาอาจจะไม่ค่อยเข้าใจก็ได้นะครับผม เลยผมจะมาทำคลิปบอกนะครับผม เพื่ออาจจะเป็นแนวทาง สำหรับอ่าประหยัดต้นทุนเนาะเพื่อทุกคนจะสั่ง วงกับกำไปนะครับผมแล้วอยากเอาไปตั้งใบเองนะครับผมมา เดี๋ยวผมจะมามาบอกนะครับผมวิธีการวัดวัดยังไงนะครับผมสำหรับ อ่าการตั้งใบองศา นะครับผม มา เดี๋ยวพามาดูคู่นี้นะครับผมวิธีการวัดนะครับ วิธีการวัดนะ แต่ของผมจะวัดแค่ใบเดียวนะครับ เพราะผมมีตัวตัววัดอ่าแบ่ง ระยะใบแล้วก็ตัวอ่าองศาการตั้งใบนะครับผม อ่าถ้าพี่ๆอ่าทุกคน ถ้าสั่งไปนะ ให้ทุกคนนะครับ ถ้าเป็นวงสามสิบ เราหารเลยครับ หารระยะใบก่อนนะครับ ให้เท่ากันนะครับ เนี่ยระยะใบตัวเนี้ยโคนใบอ่ะ ให้โคนใบเนี่ยเราต้องหาวัดระยะให้เท่ากันนะครับ แบ่งให้เท่ากันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสิบสี่ใบสิบห้าใบสิบหกใบนะครับ ให้วัดระยะตัวเนี้ยให้เท่ากันนะครับ ระยะโคนเนี่ย ถ้าอ่าทุกคนวัดระยะโคนได้เสร็จปุ๊บ แบ่งกันเท่ากันเสร็จปุ๊บให้ทุกคนนะครับ วิธีการวัดนะครับ ผมจะแนะนำให้แต้มก่อนนะครับ แต้มมุมในนะครับ แต้มมุมในก่อนนะครับสองฝั่งเลยนะครับ ถ้าไม่มีตัวขึ้นนะ ถ้าไม่มีตัวขึ้นแบบนี้นะครับ ผมให้แต้มนะครับ แต้มตัวในนะครับ ผมแล้วก็วิธีการวัดนะครับ วิธีการวัดก็ให้ทุกคนวัดลงมาแบบนี้นะครับให้ตั้งฉากแบบนี้ นี่ ให้ตั้งฉากแบบนี้นะครับผม นี่ให้ตั้งฉากแบบนี้อย่าวัดแบบนี้นะ อ่าถ้าวัดแบบนี้ไม่ได้นะครับถ้าวัดแบบนี้ไม่ได้นะครับต้องวัดแบบนี้นะครับ อ่าวัดเหมือนว่าใบมันอยู่ข้างบนนี้เนาะก็เหมือนเราจับฉากเลยครับพี่น้อง ให้ฉากลงมาแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ ถ้าตั้งสิบสามก็จะสิบสามก็จะอยู่ตรงนี้นะครับสิบสามถ้าสิบสี่ก็ให้สิบสี่อยู่ตรงนี้นะครับ สิบสี่นะครับ นี่แหละวิธีนะครับวิธีการตั้งหาองศาไม่ว่าจะเป็นล้อตั้ง สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามนะครับวิธีการวัดก็จะแบบนี้นะครับ ถ้าวัดแบบนี้ไม่ได้นะครับวัดแบบนี้ไม่ได้หรือว่าวัดแบบนี้ไม่ได้นะครับไม่ได้นะครับต้องให้ ตรงๆลงมาแบบนี้นะครับตรงๆลงมาแบบนี้นะครับ นี่ ถ้าได้เสร็จปุ๊บก็ให้ทุกคนแต้มเลยนะครับวิธีการวัดนะครับก็จะอย่างนี้นะครับให้วัดแบบนี้ทุกใบนะครับ นี่ นี่นะครับ นี่ ให้วัดแบบนี้ทุกใบนะครับให้ตั้งฉากลงมาแบบนี้นะครับตลับเมตรนะครับผม อ่าประมาณนี้เลยนะครับ อ่าก็จะประมาณนี้นะครับวิธีการวัดนะครับเผื่อหลายคนอ่าอยากสั่งแต่วงเปล่าไปแบบเนี้ยอาจจะเอาไปใส่เองนะครับผมอ่าอยากเอาไปตั้งใบเองนะครับแต่ของผมอ่ะ มันของผมอ่ะจะมีแท่นขึ้นแบบนี้นะครับจะมีแท่นขึ้นแบบนี้แล้วก็ ผมก็จะมีรูแบ่งแบบนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น อ่าสิบใบสิบสิบใบสิบสองสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกนะครับผม อ่า ก็ผมก็จะมีตัวระยะใบเนี้ยตัวเนี้ยจานกลมเนี่ย จะเป็นแบบระยะใบโคนใบตรงนี้นะครับระยะความห่างนะครับ อ่า ระยะความห่างส่วนปลายใบนะครับผม แล้วก็มีคนถามนะครับผมว่า ระยะ ห่างเท่าไหร่นะครับนี่ครับ ยี่สิบเอ็ดเซนนะครับ ถ้าปลายใบกับปลายใบนะ ไอตัวนี้คู่นี้ตั้งสิบสามนะครับคู่นี้ตั้งสิบสาม ระยะห่างจะประมาณนี้ครับ อ่า นี่ประมาณนี้ครับ แต่ส่วนมากอะผมจะแนะนำให้ตั้งแบบนี้ดีกว่านะครับ มีคนโทรมาแป๊บหนึ่งนะทุกคน อ่ะพอดีว่าพี่โทรมา ก็นี่แหละครับวิธีการวัดก็แบบนี้แหละทุกคนให้วัดแบบนี้นะครับให้ทุกให้วัดทุกใบนะครับ ให้แทงมาแบบนี้ตรงๆแบบนี้ลงมานะครับ นี่ ให้ตรงๆแบบนี้ลงมาเลยนะครับวิธีการวัดนะครับ นี่หาองศาใบก็จะวัดแบบนี้แหละ หลายคนอาจจะแบบว่าไปวัดแบบนี้นะครับ บางทีถ้าวัดแบบเนี้ยมันลงมาปุ๊บมันจะนอน <laughs> ใบมันไม่ได้นะครับ พื้นฐานก็แบบนี้เลยนะครับ พื้นฐานนะครับ นี่แทงลงลงลงมานะครับผม จะประมาณนี้แหละนะครับ ก็มีพี่ๆหลายท่านก็สงสัยนะครับ แต่ของผมนะครับก็นี่ พูดถึงว่าผมวัดใบเดียวจบนะครับ ผมวัดแบบเมื่อกี้แหละใบเดียวจบ แต่ผมเอาเนี่ยตัวเนี้ยตั้ง ตั้งแบบนี้นะครับ ตัวนี้มันจะพับขึ้นได้นะครับเนี่ยเห็นไหม องศาใบตั้ง สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า นะครับ ผมก็จะใช้ตัวนี้นะครับ ผมแค่วัดแค่ใบเดียวนะครับ วัดแค่ใบเดียว นอกนั้นก็จะเท่ากันหมดเลยนะครับผม อ่า อ่า ก็จะประมาณนี้แหละ ผมมาทำคลิปบอกให้นะครับผม อ๋อ โอเคนะครับผม แล้วตอนนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชม เออ แล้วแต่ แล้วแต่นะครับว่าจะบิดจะเบี้ยวหรือว่าจะยังไงนะครับผม ก็ ก็จะประมาณนี้ครับ ถ้าขีดอันนี้เสร็จปุ๊บ ถ้าเราหาระยะใบเสร็จปุ๊บ ผมแนะนำให้เอาฉากขีดนะครับ สองฝั่งจะได้ตรงกันนะครับ อ่า ก็น่าจะเข้าใจเนาะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้แหละนะครับ ถ้าสนใจตัวไหนก็สามารถโทรมาสอบถามได้ หรือว่าทักมาถามนะครับ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ